สวัสดีครับ นี่เราจะไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันครับ ไปทำกันเลยครับ อุปกรณ์มีดังนี้ M&M น้ำร้อน จาน ช้อน ไปทำกันเลย
ดูสิ ดูสิ เป็นไงบ้าง สวยไหม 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 อย่าดันโต๊ะ อย่าดันโต๊ะ เออ อย่าดันโต๊ะ อย่าดันโต๊ะ เออ นะกะ ดูใน YouTube ไหน ดูในห้องเรานี่ นี่ เห็นไหม เห็นเป็นๆ เลย สวยไหม สวยไหม
ขอบคุณครับ